สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้ะ กินข้าวกับสาวสาค่ะ บ่ได้ลงคลิปสองมือค่ะ นึ่งปลา แจ่วปลาร้าค่ะ แล้วก็ ผักค่ะมีใบตังโอมีเอ่อ ต้นหอมค่ะแล้วก็พริกหยวกค่ะมาค่ะพี่น้องมา กินข้าวกับสาวสาเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตกินมือเด้อจ้ะ บ่ได้ลงคลิปสองมือพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวค่ะ เที่ยวลักเซมเบิร์กไปเดินป่า ต้องโอ้ในสวนหน่อยสาวๆค่ะ สาวๆปลูกเอง ต้นหอมคือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ซื้อเพิ่นจ้ะ เนื้อปลานิล หิวข้าวค่ะพี่น้องไปเที่ยวสองมื้อกินแต่ขนมปัง แซ่บ อาหารบ้านเฮา ต้นหอมปลูกเองด้วยนี่ค่ะพี่น้อง ในกระถาง แล้ว มะเขือเทศ อืม แซ่บ มาเด้อพี่น้องเลย วางผักผิดทางจ้ะพี่น้อง ขวางมาขอโทษขออภัย หิวหลาย หิวข้าวแห้งค่ะพี่น้อง อาทิตย์นี้ทั้งเบลเยียมฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้องเลย เขาซาได้กินข้าวกับผักหนึ่งผักลวกแซ่บแซ่บมีแห้งมีแห้งเด้อค่ะ พี่น้อง อืมแซ่บหลาย ผักลวก หวานหวาน เนื้อปลา อืมพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ปลาสองตัว กินกับบ่เบิดค่ะพี่น้อง กินปลาเล่น ขนาดสาวสาตำพริกบ่แหลกเลยค่ะพี่น้องเผ็ดเผ็ด มาค่ะ หิวข้าวแห้ง ตากแดดดำเบิดพี่น้อง คนยังขาวอยู่คือเก่า แซ่บหลาย อิ่มเหรอ ปลาตัวใหญ่โพดกินบ่เบิดค่ะ เอาละเด้อค่ะพี่น้องสาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า